ล่าสุดเกิดปรากฏการณ์ลุงนกพิราบอีกแล้วดูภาพคลิปที่มีการแชร์กันก่อนเพราะคนที่เขาเดือดร้อนเขาบอกว่ามันไม่ไหวแล้วมีลุงคนนึงเนี่ยเหมือนใจดีโปรยอาหารนกพิราบแต่โปรยมาบ้านคนอื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
จนกระทั่งทางเจ้าตัวเองเนี่ยซึ่งเป็น
ที่หมู่บ้านเรวัตครับก็จะมีลุงคนนี้นะครับ
บ้านพักหลังอื่นๆได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ
โดยลุงคนนี้ชื่อว่าลุงแสงชัยมันจะมีคลิปตัวอื่นๆอีกซึ่งชาวบ้านแอบถ่ายเอาไว้นี่ฮะภาพอันนี้แหละฮะ
ค่ะ
อันนั้นคือเขาหน้าบ้านตัวเองแต่เลี้ยงหน้าบ้านเรา
ที่จะเห็นว่าแกเดินโปรยข้ามบ้านคนอื่นเลย
ค่ะ
ดูนะฮะ นี่ โดยคุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะแล้วโปรยเสร็จแล้วนกมันก็มาบ้านคนอื่น
อืม
แล้วหลังจากนั้นแกก็เดินกลับแล้วดูประมวลภาพอื่นๆต่อมาเลยฮะอย่างต่อเนื่องหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับหลายคนก็บอกเอ๊ะนี่มันเป็นลุงนกพิราบ
ตัวเองนะ เนี่ยอันนั้น
คนที่สองหรือเปล่า
อืม
ล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดลงไปยังหมู่บ้านชัยวิวัฒน์นะฮะอยู่ที่ติวานนท์สิบสามปากเกร็ดนนทบุรีในหมู่บ้านดังกล่าวคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไปเจอว่า
ค่ะ
มีนกพิราบเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ลุงแสงชัยหรือลุงตีนี่ฮะแกกำลังยืนให้อาหารนกพิราบอยู่พอดีเลยวันนี้เราก็ถาม ว่าลุง
สามนะครับ
แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
เลี้ยงนกประจำเลย ที่หมู่บ้านเรวัตนะครับก็จะมีลุงคนนี้นะครับ
ลุงให้อาหารนกแบบนี้เนี่ย มากน้อยขนาดไหน
อืม
คุณผู้ชมครับแกบอกว่าแกให้ดูนกนะฮะเปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมาประกอบด้วยสิครับ
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นจากเสียงพุทธภาพ
เรวัตนะครับก็จะมีลุงคนนี้นะครับ
นี่ฮะ เปิดภาพซ้ายมือเต็มจอคุณผู้ชมจะเห็นบรรยากาศเต็มๆนี่ฮะ แล้วเห็นเสียงนกใช่ไหมฮะที่มันบินผุบผับผุบผับนี่
ค่ะ
ถามว่าถ้าท่านอยู่บ้านข้างลุงท่านจะอยู่ยังไง
อืม
วันนี้ทีมข่าวก็เลยถามลุงตีเนี่ยนะฮะหรือลุงแสงชัยบอกว่าลุงลุงให้อาหารนกกี่เวลากันแน่
อืม
นกเยอะขนาดนี้ลุงบอกให้หนึ่งเวลา แปดโมงสี่สิบห้านกมันมีสองร้อยกว่าตัวลุงใช้คำว่าผมมีความรับผิดชอบนกมันกินห้านาทีกินเสร็จผมจะเดินเก็บทำความสะอาดแล้วอาหารเม็ดก็เงินผมผมซื้อให้มันวันละสองกิโลผมทำความสะอาดผมมีน้ำใจส่วนคนที่ไม่ชอบเขาก็สร้างวลีขึ้นมาเช่นสกปรกบ้างแหละมีเชื้อโรคบ้างแหละแต่ผมเนี่ยเพิ่งให้มาหนึ่งปีแรกๆนกไม่เยอะมันเพิ่งมาเยอะตอนนี้แต่ทำความสะอาด คุณผู้ชมดูสภาพนกดิฮะ
อืม
เต็มเลยอ่ะแล้วมันไม่ได้เกาะบ้านลุงหลังเดียวไงฮะมันเกาะไอ้บ้านข้างๆด้วย
ใช่
ฟังเสียงคุณลุงให้สัมภาษณ์เนี่ยฮะ
ว่าพื้นที่สะอาดใช่ไหมครับ อ่ายอมรับนะฮะอ่าต่อไปหลังคาสะอาดใช่ไหมครับ นะ เปรียบเปรียบเทียบกับบ้านอื่นด้วยที่ที่ไม่เกี่ยวนกเหมือนเหมือน same same ใช่ไหม เออแล้วถ้านกจำนวนเยอะหมายเราเราให้ ให้คติให้ให้ความคิดนะครับนกจำนวนเยอะได้มีโอกาสรับประทานอาหารแล้วก็บินจากไป ใช่ไหมกับกับนกจำนวนน้อย กระจอกงอกง่อยเนี่ยได้รับประทานอาหารอย่างไหนจะดีกว่ากันก็ต้องนกจำนวนเยอะใช่ไหมครับนี่คือคำตอบใช่ไหมครับอ่านักข่าวยอมรับนะครับเออแล้วหลังจากการทำความสะอาดหลังจากการให้อาหารแล้วนกก็จะบินจากไปนะแค่ไม่กี่นาทีก็จบก็จบทุกอย่างก็จะเซมเซมเหมือนเดิมนะแล้วหลังผมผมเริ่มต้นเลยผมจะเก็บขนนกก่อนเพราะขนนกไม่ให้มันปลิวไปที่อื่นเพราะผมเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและมีน้ำใจในการช่วยเหลือสัตว์นะ ส่วนการทำความความสะอาดจะอยู่ช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงซึ่งไปหาจังหวะ
เวลาให้ประมาณกี่โมง
ช่วงแปดโมงสี่สิบห้า
ก็คือ
ฮะ คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปสังเกตคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะนกเป็นร้อยปรากฏชาวบ้านออกมาปะทะคารมกับลุงเพราะเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีป้ายขึ้นมาว่าอย่าให้อาหารนกลองดูวินาทีที่ชาวบ้านไปมีปากเสียงกับลุงตีหน่อยนะฮะเพราะว่าชาวบ้านเองก็บอกวันนี้เจ้าหน้าที่ต้องจัดการปัญหานี้ได้แล้ว
ชาวบ้านด้วยไง
เดี๋ยวฝนมันก็ช่วยล้างให้
มันตกทุกวันเหรอฝนอะ
มันก็รอใจเย็นหน่อยเดี๋ยวมันก็ตกเองอะ
พูดอย่างนี้ไงเพราะความความหลุดโลกของพี่ตีบ้าบอของพี่ตีไงความดื้อด้านของพี่ตีไง
ใช่ไหม
พูดก็ไม่ฟัง
มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เวลาไม่ชอบมันจะพูดมันพูดนี้
เดี๋ยวหนูจะไม่จ่ายค่ายาทั้งหมู่บ้านเลยนะเพราะความ เดี๋ยวหนูจะไม่จ่ายค่ายาหมู่บ้านนะเพราะพี่ตีสร้างความเดือดร้อนให้หมู่บ้าน
อย่าง
ไม่ลามปามเงินสองร้อยคือเงินดูแลความสงบสุขในหมู่บ้านแล้วพี่ตีสร้างความเดือดร้อนคนเดียวดื้อด้านอยู่คนเดียว
เนี่ย เรามีเมตตาแต่ธรรมะดื้อด้าน
เมตตาก็เมตตาไม่มีใครว่าเมตตาอย่างอื่นมีเยอะแยะอีนี่เมตตานกมันมีเชื้อโรคเข้าใจไหมมันมีเชื้อโรค โง่
คุณก็คิดของคุณว่ามีเยอะเลยผมไม่
สมควรแล้วที่ลูกเมียด่าว่าโง่
ทำไมไอ้ทำไมเราไม่เป็นโรคอ่ะโอ้ยเรียนระดับสอบได้ที่หนึ่งหาว่ากูโง่อีกนะ
เอาก็โง่ไงพี่ตีอะพี่ตีไม่รู้หรอกมันมีเชื้อโรค
ผมไม่ระดับสอบได้ที่หนึ่งนะครับสมองผมอะนะ
เขาเดือดร้อนกันทั้งซอยไม่ใช่
ก็บอกว่าคนคนที่ไม่ชอบมันก็พูดว่าเดือดร้อนแต่คุณลองคิดว่าห้าทีเนี่ยเดือดร้อนเหรอแค่นกมา
เดือดร้อน เอาความเห็นแก่ตัวของตัวเองอะความเป็นสัตว์ไง
ใช่ไหมความสะอาดที่นกอาจจะมีบ้างผมก็กวาดจะเกลี้ยงล้างก็สะอาดใช่ไหม
มันมีเชื้อมาทางอากาศไม่ได้พื้นดิน
ไอ้นั่นมันเป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นมโนขึ้นมาเวลาไม่ชอบก็จะมโนไอ้สร้างประโยคอะไรอย่างเงี้ย
มีพี่ตีคนเดียวโง่คนอื่นก็ฉลาดหมดแหละ
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนนักข่าวไปเจอลุงตีเพื่อนบ้านเปิดกระจกออกมาแล้วก็บอกนี่ไงโง่นี่ฮะโง่จริงๆเพราะประมาณว่ารอให้ฝนตกลุงแกตอบงี้ถูกไหมเดี๋ยวฝนตกเปิดเสียงคอคอด้วยฮะ
ความหลุดโลก
ค่ะ
เดี๋ยวฝนตกเนี่ยมันก็จะล้างขี้นกแล้วปรากฏว่าอันนี้ชาวบ้านด่านะโง่ลูกเมียถึงด่าว่าโง่ไงเพราะลุงบอกก็ผมไม่เห็นเป็นโรคเลยคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับเพื่อนบ้านพี่ดาเราก็ถามบอกพี่ดาเดือดร้อนอะไรพี่ดาบอกคุณรู้หรือเปล่าว่าอีขนนกเนี่ยนะกระจายเต็มบ้านฉันแล้วฉันอยู่บ้านต้องปิดประตูตลอดเพราะพิราบมันมีเชื้อโรคขนนกไม่ใช่แค่บ้านฉันขนนกมันเต็มซอยมันสร้างความเดือดร้อนแล้วฉันอยู่ต้องเป็นปีแล้วจากที่ซื้อบ้านมาแล้วเราต้องปิดประตูหน้าบ้านเพราะกลัวเชื้อโรคที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงไม่เคยทะเลาะกับลุงตีแต่หลังๆไม่ไหว
อืม
นี่นี่นี่
นี่
นี่
ไล่นกไล่นก
ไล่นก
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะบ้านผมก็มีพิราบนะ
อ่า
บินมาผมยังต้องแบบ เขาเรียกอะไรตบมือไล่
โอ้
เขาขนาดบ้านเรามีสองสามตัวเลยยังรำคาญขี้นกเลย
กลัวมาทำ
แล้วบ้านเขาอะคุณผู้ชมฮะเกือบเป็นพันป้าดายังบอกว่าทุกวันนี้กลัวเชื้อโรคและยังไง
กลัวเชื้อโรคค่ะแล้วก็
แต่ลุงเนี่ยดื้อด้านพูดแล้วไม่ฟัง
ใช่ขนาดเมียยังไม่ฟังเลยนะคะเนี่ยพวกเราเนี่ยคือเป็นคนไม่มีน้ำใจก็ยอมโดนด่าแบบนี้แหละว่าใจแคบเขาเนี่ยมีน้ำใจอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้รู้ไหมว่าคนทั้งซอยทั้งหมู่บ้านยี่สิบสองหลังคาเรือนเดือดร้อนกันหมดแล้วค่ะ
อืม
มันเช้ามาเนี่ยมันสร้างความรำคาญมากเลยนกอ่ะมันจะบินมาเกาะตามหลังคาเต็มเลยแล้วพอคุณลุงก็จะให้อาหารนกก็ช่วงประมาณแปดโมงสี่ห้ามันก็จะกูจากหลังคาจากที่เกาะสายควายมันก็จะลงมากินอาหารที่ลุงให้ตรงหน้าบ้านเขานะเขาไม่ได้ให้หน้าบ้านพี่หรอกให้หน้าบ้านเขาตรงนี้แต่บ้านเราบ้านเราติดกันไงแล้วเสร็จแล้ว มันกินอาหารเสร็จมันก็จะพือปีกแล้วพี่เห็นฝุ่นขาวกระจายเต็มเลยอ่ะแล้วขนนกกระจายเต็มเลยอ่ะพี่ก็ว่ามันมีเชื้อโรคไงพี่ไม่ชอบมันมีเชื้อโรค เขาบอกนกพิราบมันมีเชื้อโรคใช่ไหมล่ะ ไม่มีแต่ว่าบ้านถัดไปเขาเป็นเขามีโรคประจำตัวเป็นอะไรมะเร็งตับอะไรนั่นน่ะนะเฮ้ยมะเร็งปอดหรืออะไรไม่รู้แล้วก็บ้านหลังนั้นก็
คุณผู้ชมครับแล้วดูฮะในซอยมีคนเป็นมะเร็งด้วยนะฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้เราไปเจอกับลุงตีหลังจากที่แกปะทะคารมกับชาวบ้านเสร็จสับเรียบร้อยแกก็บอกเองเนี่ยนะครับว่ายอมรับว่าเพื่อนบ้านร้องเรียนเรื่องความเดือดร้อนแต่ผมเห็นนกเป็นสิ่งมีชีวิตผมอยากทำดีกับนกอยากหาอาหารให้นกกินมันจะมีภาพถุงอาหารที่คุณลุงเนี่ยเขาต้องเตรียมเอาไว้แกบอกว่าเอาจริงคือทุกวันนี้ผมก็ต้องเลี้ยงนกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเจ้าของบ้านเก่าเขาดีมากเขาโอนเงินให้ผมสมทบทุนเลี้ยงนก แต่ผมก็ต้องควักตัวเองอีกเนี่ยนะฮะเห็นบอกต้องใช้เงิน สองพัน กว่าบาทต่อเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามบอกลุงแล้วลุงทะเลาะกับคนขนาดนี้แล้วนกมันก็เยอะเนี่ยนะฮะลุงบอกผมไม่เลิก
อืม
แน่จริงก็ให้ไปฟ้องศาลศาลมีคำสั่งเมื่อไหร่ผมจะเลิกเอง
ก็มาจากว่าสังเกตว่าเราอยากจะมีใจที่ให้นก มีข้าวกินบ้าง ก็แรกๆก็ไม่กี่ตัวเล็กๆน้อยๆแต่สาเหตุที่มีมากมายไก่กองเข้ามาจากว่าไอ้ซอยซอยสี่ที่ซอยติดกันนี่ห่างกันไม่กี่เมตรเนี่ย เขาเลิก นะพอเขาเลิกเสร็จเขาก็นกกลุ่มนั้นซึ่งเป็นมีร้อยกว่าตัวก็บินมามามาหาผม ผมก็เลยไปผมยังไป
นี่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเอาประมาณนี้ก็แล้วกันทั้งหมดนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขตคือเหมือนกับกรณีลุงนกพิราบปกติเนี่ยเจ้าหน้าที่เขตต้องเข้าไปดูแล
อืม ใช่
ถูกไหมฮะ คือคำสั่งศาลก็ไม่รู้จะสั่งยังไงเนี่ยนะฮะเพราะเท่าที่ดูกรณีลุงนกพิราบเขายอมลดอาหาร
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้นกนกเนี่ยลดลงแต่เคสนี้เนี่ย ลุงนกพิราบเนี่ยจะเอาของออกมาจนเลอะข้างนอก
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยศาลสั่งได้แต่เคสนี้ของไม่ได้เลอะมีอย่างเดียวคือแกโปรยอาหารยกเว้นอย่างเดียวก็คือไอ้เรื่องสิ่งสกปรกซึ่งมันก็จะเป็นแค่ค่าปรับเดี๋ยวรอดูจะจบลงยังไงนะฮะ